นะครับ อาจารย์โอนะครับ เตียวเวทบอแล้วนะครับ ขึ้นเหรอ มาพอตัวนะครับ ไหน แหลกขึ้นมาเลย
เดี๋ยวก่อนผมสายไอ้มันเก่าแล้วอะ
อาจารย์ติง
โอ้โหหายเลยเบอร์
คุยอย่างเปิ้ลอ่ะ สองอันแล้วเดี๋ยวนี้นะ
มันพุดแล้วเนี่ย
โอเค กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆนะที่มีใจฮักในการจอมเบนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับในช่องวิถีชีวิตชาวบ้านกับน้อยภูมินะครับก็ จะมาพบมาปะมาปะมาพบมารายงานตัวกันเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ จะเป็น EP ที่ 42 ครับ ต่อจาก EP ที่ 41 เดือนแล้วผมก็ไปติดลมที่บ่อเชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์คครับก็วันนี้สำหรับแมลงวันนี้นะครับ ผมก็จะไปซ้ำเหงาครับ เพราะว่าสืบเนื่องนะครับ มีเจ้าหมูที่อยู่ทีมจอมเบสกับผมนะครับเปิ้นมาตาผมบอกว่าแค่หันผมแค่หันพ่อผลงานผมว่ามันเป็นอย่างใดอย่างใดครับก็เดี๋ยวขอแมลงนี่เดี๋ยวขอไปป้ากันที่บ่อเชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์คนะครับ ครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านที่เข้ามารับชมใหม่ครับอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพราะว่าเป็นกำลังใจให้ผมให้น้อยภูมินะครับ มีซิงเกิลใหม่ๆที่ว่า จะมา คือพี่ๆนะทุกท่านนะครับได้รับชมต่อๆไปนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับพี่ๆนะท่านไหนไปจอมเบ็ดตังใดไปใหม่ในบ่อตกปลานะครับขอโชคดีมีใจทั่วหน้าแต่สิ่งที่สำคัญนะครับ ไม่ประมาทกาดอย่าตกนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผมน้อยภูมิและช่องวิถีชีวิตชาวบ้านกับน้อยภูมินะครับ และเขาก็จะผ่านพ้นวิกฤตภัยโควิด-19 ในระลอกล่าสุดนี้ไปด้วยกันนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับก็เดี๋ยวขอประเดี๋ยวนี้ก็5 โมงมาเลยก็ผมพร้อมนะครับก็เดี๋ยวผมก็ประเดี๋ยวนี้ผมอยู่ที่ยะแก่นอกก็เดี๋ยวปิ๊กบ้านไปผมจะไปเปลี่ยน เสื้อเปลี่ยนผ้าอย่างเตรียมคอเบ็ดแล้วก็ไปที่บ่อปลานะครับก็ เดี๋ยวไปป้ากันเลยนะครับ พร้อมลุยครับ
ตื่นนอนตี 3ตี 4วันนี้เราจะไปตกปลา เมื่อวานบอกผบ.ว่า นัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้ เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่มีกบยางกระดีกบกระโดดเราพร้อมลุย ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมคันเก่งเพื่อนก็เป็นกันเองไปด้วยกันทุกที่ ช่อนชะโดกระสูบใสดีๆตัวเล็กๆก็มีแต่เราไม่เอาเราปล่อยไป ขับรถลัดลอตามคลองกับเพื่อนพ้องอุดมการณ์เดียวกัน
ครับนะครับเดี๋ยวนี้ก็5 โมงแมลงครับ วันนี้มีนัดกับอาจารย์โอกับอาจารย์ติงนะครับ ที่บ่อเชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์คนะครับพี่ครับใจแค่บาทครับ
สายหน้าดินก็มี
1 คันครับ
เหยื่อหลักๆก็มีทั้ง
ครับก็เดี๋ยววันนี้ก็เฮามา night fishing เป็นแมตช์กระชับมิตรนะครับ
เหยื่อ
ระหว่างทีมงานของผมนะครับเท่าไหร่ครับพี่
เอาบ้างปล่อยบ้างวิธีคนตก
ครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นหมายเลขหมายของผมครับ เบอร์32นะครับ เบื่ออิ่มว่ะ แย่มันสภาพนี้หน่อยค่าแม่ง ครับนั่นนะครับเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวเขาก็ไปทักทายครับเจ้าหมู่ในทีมงานผมกันนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะขนครัวเบ็ดลงก่อนนะครับ ไปกันเลยครับ ครับเดี๋ยวนี้นะครับ ก็มีนัดกับเจ้าหมู่ในทีมงานผมนะครับ ก็บ่ใจไผ่นะครับ อันนี้นะครับ อาจารย์ผมพ่อครูผมนะอาจารย์ติงนะครับ อาจารย์ติงนี่จะใช้เบ็ด ก็เนี่ย
แทนทัวร์นาเมนต์
แฮนทัวร์นาเมนต์
รุ่นเดอะเลย
รุ่นเดินอ่ะ BG
23รุ่นเก่าละ
13 รุ่นเก่านะครับ อาจารย์โอนะครับ วันนี้มีนัดกับอาจารย์โอนะครับกี่แต้มล่ะอาจารย์
8แล้วครับ
8 แต้มเนาะ
มีอะไรครับลูกพี่ มานี่
อาจารย์โอก็จะใช้ทัวร์นาเมนต์เหมือนกันนะครับ
บีจี 13
BG 13นะครับ
นั่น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 
นั่น นั่นนั่นนั่น ว่าแล้ว
เอากำลังกาย
นะ
ส่ง location มาเห็นเนอะ
โชว์แพลวอาจารย์โอเปิดประเดิมนะครับความหมาน
เดี๋ยวหายบ้านไปเป็นแล้วเตอร์มันเจอ
หนึ่งในทีมงานของเขานะครับ
เฮ้ยแต่แรกเพื่อนเอาตะกอนไว้หาเนี่ย
โอเคครับ เดี๋ยวผมไปประกอบกันเบสก่อนนะครับ ครับนั่นนะครับเดี๋ยวนี้ก็ ผมประกอบกันเบสอย่างกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ยังเรียบร้อยปุ๊บไปละ
อันนั้นมันของแอ้มันนี่มันของผมครับ
บอก
ก็ ผมประกอบกันเบสกันเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยังปุ๊บไปแล้ว
ครับ นั่นนะครับเดี๋ยวนี้ก็เบสที่ผมจะเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็น คันเดิมนะครับกันนางเงือกเมอร์เมดนะครับสีฟูดแล้วก็ หลอกบีจีบาเล็กเบอร์400นะครับ
อะไร
ตะกร้อที่ใช้นะครับ จะเป็นตะกร้
ปานอย่างเกาะกูแล้ว
อวิ่งป่านินนะครับ พอดีว่า มันเหลือนะฮะก็เลยเอามาใช้ครับตะกร้อวิ่งป่านี้นะครับ
บอกเปิ้ลไม่
ขอเบสเบอร์14ของแกแมนะครับ ก็เดี๋ยวเขา ไปลุ้นไปกันแล้วครับนะว่าวันนี้ผมจะทำแต้มได้กี่แต้มนะครับ อย่างว่านะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ไปเลยครับ เป็นแม่เสีย
ไปละขวดแล้วนะ
อ๋อแค่ของน้องขอนี่อันหนึ่งก็จะวัดไข้คู่เจ้าเลย
เอาละไอ้มาเลย
ไปเลย
เจ้าวัดไข้คู่เช้าเลย แต่อัน
โอ้ต่อไปมันดีโลก
แม่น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 
หลอกนี่แห่มันเป็นอย่างมาเลยเนี่ย ไปขึ้นมาไอ้หนู
ปลาขวางปลาขวางโอ้ลืมไปโคตรลึกเลยว่ะมันมักอันน้ำเหลือป่ะ ผมถึงบอกว่ามันยาก
ปลาตัว เก็บอ่ะ ปลาตัวแรกนะครับ ผลงานอาจารย์โอของผมนะครับ หลอกหลานคันนาทีหลอกหลานคันโกงนะครับ
ตึกคัตเตอร์ไปแค่ที่เมี่ยงเหรอ
เอานะครับ ย้อนเสียงอ่ะตัดเนี่ย
ถ่ายอะไรปุ้นอ่ะ
ไอ้อย่างอ่ะกี่ชุดละอาจารย์ ฮะ ไอ้เต็ง กี่ชุดละ
ชุดที่สอง
ชุดที่สอง
ที่สองสายขาด
สายคาด อาจารย์โอนะครับ นะครับอาจารย์โอ ฉายาเยอะไม่ถึงนาทีนะครับ <laughs> รู้สึกเป็นได้อาจารย์
สบายครับวันเนี้ย
สบายเนาะ
ถ้ามาวันนั้นแล้วครับ
วันนั้นโจมเจ็บหลังเจ็บเอวไปใช่เหรอ
มันบอกว่า จะแย่จะได้ดี เพราะว่าไปคุยอย่างเปิ้ลอ่ะ
เรือดำน้ำมึงอ่ะ
นี่อย่างไปคุยอย่างเปิ้ลอ่ะ
ถามตลอดเว้ย ยุ่งเลย เตียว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  การห้องดูการห้อง การห้องหวานหวาน ไม่หวานไหมคนละตีกันละ ไปหาหัวเดียวกันให้เข้ามา เตียวเตียวหา ขาดเลย
สองอันแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ไกเอฟเฟกต์นักจังได้
ครับนะครับประเดี๋ยวนี้ก็ คงจะเป็นช่วงสุดท้ายของในช่องวิถีชีวิตจาวบ้านกับน้อยภูมิใน EP ที่ 42 กันแล้วนะครับ
ว่า
ก็
มีแหมลายช่วงลูกก้า
อู้ถึงนะครับ
ปล่อยอินฟลงฟเลตไปกัน
พ อดีว่าประเดี๋ยวนี้ตะวันลับขอบฟ้าแล้ว การถ่ายเมื่อค่ำเมื่อคืนมันอาจจะบ่ค่อยหันนะครับ แต่ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงแต่อี้ก่อนนะครับ ครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านที่ให้การติดตามรับชม ผมน้อยภูมิตลอดมานะครับ ทั้งกำลังใจดีๆ คอมเมนต์ดีๆ ที่ทำให้วันนี้นะครับ ในช่องวิถีชีวิต
กำลังขาย
จาวบ้านกับน้อยภูมิในทางช่อง YouTube Channel นะครับ
โน่นมาได้กับเจอปลาบ้าง
ได้มาถึงที่ EP ที่ 42 ในช่วง Night Fishing ที่บ่อเชียงใหม่ Fishing Park แห่งนี้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ถ้าผมผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอสุมาอภัยกับ
ถ้าเรามากินอย่างเนี้ยคือเราแจ้งห้องหินครับ
ทุกๆท่านด้วยนะครับ ครับ
ผมพอแล้วอย่าคุณค่าของเรานะ
นะครับ
ไลโฟเลยนะ
ก็เดี๋ยวรับชมผลงานของอาจารย์ติ่งนะครับ
มันมีออกนอกปากแล้วเนี่ย
ไหนอาจารย์โชว์กล้องเลยเหรอ
ยอม มันว่ามักขันหน้าว่ะ
อันนี้ก็ ผลงานของอาจารย์ติ่งผมนะครับ เดี๋ยวซูมกัน นะครับไซส์สวยอยู่นะครับ
นี่เป็นบึก
อันนี้บึกก็ว่าสบายอาจารย์ เป็นบึกนะครับ
ฮะฮะกระโดงฮะติงฝั่งเขากระโดงอ่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นผลงานของอาจารย์ติงนะครับ ที่รับชมกันไปตะกี้นะครับ
ไปเจอแน่นอนของเรา
ครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านชื่นชอบ ผมต้องฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อว่าเป็นกำลังใจที่ว่าผมจะได้มีซิงเกิลต่อๆไปท
เอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้ว
ี่จะมีไปตั้งหน้านะครับ
กระโดงก้าวเลย
ก็สุดท้ายนี่ผมก็คงต้องขอตัว ไว้ตะอีกก่อนนะครับ แล้วเขาจะป้ากันใหม่ที่ EP ที่ 43 นะครับ ว่าผมจะไปบ่อตกปลาที่ไหนเข้าใหม่ธรรมชาติที่ไหนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่
ก็มาครับชมกันครับนะครับก็สำหรับวันนี้กราบไหว้สาสวัสดีครับ
เออมีเพี้ยวมีเพี้ยวมีเพี้ยว มันคุยมืดไปเว้ยโอ้ตายตายเจ้าอาจารย์